สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอีกหนึ่งคลิปนะครับ มาช่วงดึก ก็หลังจากที่เราเลิกงานนะครับ ทำงานประจำช่วงกลางวัน อันนี้ก็ช่วงเลิกงานมาตอนกลางคืนก็จะมาทำงานอีกส่วนหนึ่งครับ เป็นงานอดิเรกนะครับ ที่เราทำเป็นรายได้เสริมนะครับเนาะ เป็นงานเสริมนะครับ แล้วก็ค่อยๆพัฒนา ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆฝึกไปนะครับ วันนี้คลิปนี้นะครับก็จะมาทำเป็นคลิปวีดีโอชุดในเรื่องของการเพาะต้นกล้านะครับ เป็นต้นกล้าน้ำ เป็นต้นกล้าที่เพาะในแผ่นฟองน้ำแล้วก็ไปปลูกในกล่องโฟมนะครับ แต่ขั้นตอนของชุดนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมต้นกล้านะครับ เตรียมต้นกล้า เพราะว่าเราปลูกไปก็ประมาณเกือบ 30 วันนะครับ ชุดนั้นก็อีกไม่นานเขาจะได้เก็บต้นกล้าตัวนี้เราต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ อีกประมาณ 10 กว่าวันก็จะ 10 กว่าวันเกือบ 20 วันก็จะย้ายไปปลูกแทนผักที่เราจะจำหน่ายให้กับลูกค้าหรือว่าเอาไว้ทานเองนะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูว่าเรามีวัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างนะครับ อันที่หนึ่งเลยนะครับ ที่เราต้องเตรียมก็คือ ถาดพลาสติกนะครับ ถาดพลาสติกแบบนี้นะครับ ที่สำหรับใส่แผ่นฟองน้ำนะครับนี่มองเห็นไหมครับ นี่นะครับ เราต้องเลือกถาดที่มันได้เท่ากับฟองน้ำนะครับ ให้มันเท่ากันนะครับเนาะอันนี้ก็จะมีขนาดอยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในส่วนของขนาดฟองน้ำเดี๋ยวผมจะลงเพิ่มให้ว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็หาถาดพลาสติกนี้นะครับ ให้เท่ากันนะครับ ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก ให้พอดีพอดีนะครับเนาะอันที่สองก็คือแผ่นฟองน้ำสำหรับเพาะกล้านะครับแผ่นฟองน้ำสำหรับเพาะกล้าเขาจะมีจำหน่ายนะครับ แล้วก็มีการกรีดฟองน้ำให้เจาะฟองน้ำให้สำเร็จรูปเลยนะครับเนาะนี่เราก็จะมาหย่อนเมล็ดพันธุ์หรือต้นพันธุ์ผักลงไปได้เลยนะครับเนาะนี่แผ่นฟองน้ำที่สองอันที่สามก็คือนี่ครับ เมล็ดผักของเรานะที่เป็นเมล็ดที่เราแช่ไว้แล้วนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะ อันที่ 3ก็คือที่จำเป็นนะครับเนาะ ก็จะเป็นแหนบเหล็กแบบนี้แหนบพลาสติกก็ได้นะครับเป็นแหนบถ้าแบบว่าเราจะมาคีบเมล็ด นะครับเนาะหรือต้นกล้าหย่อนลงใน แผ่น ฟองน้ำนะครับ อีกตัวหนึ่งที่เสริมเข้ามานี่ก็คือตัวนี้นะครับเป็นฝาพลาสติกเป็นถาดพลาสติกแบบนี้นะครับให้ ของผมใช้แบบให้มีขอบหน่อยนะครับเพราะว่า เราเอาเมล็ดลงไปแล้วนะครับเราก็สามารถที่หยิบตัวนี้ ใส่ใน แผ่นฟองน้ำได้เลยนะครับหรือใครจะไม่ใช้ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ ความถนัดของแต่ละหลายๆท่านนะครับเนาะ แล้วก็จะมี นะครับปากกาเคมีสำหรับจดบันทึก ในการเขียนนะครับ ว่าเราเพาะต้นกล้าอะไรไปบ้างแล้วฝั่งไหนบ้างแล้วแถวไหนเท่าไหร่นะครับเนาะ ยกตัวอย่างแบบนี้นะครับ ของเราเนี่ยนะครับ วันนี้เรามีด้วยกัน4ชนิด นะครับ มีด้วยกัน4ชนิดก็คือ มองเห็นไหมครับ แผ่นของ ฟองน้ำมันจะมีทั้งหมด96เขาเรียกว่าช่องนะ96ช่องสำหรับปลูก96ต้นนะครับถ้าปลูกแล้วก็ได้96ต้น แถวแบบนี้นะครับจะมีทั้งหมด12แถว12แถวแล้วก็แบ่งเป็น3แถว3แถวต่อ1ชนิดแล้วก็ขีดไว้ว่าตรงเนี้ย1ชนิดมาร์กไว้นะครับ ตัวนี้อีก1ชนิดตัวนี้1ชนิดก็จะได้เท่ากับ4ชนิดพอดี1 2 3 4ถ้าเรามี3ชนิดก็จะแบ่งเป็น4แถว4แถวแล้วก็ขีดไว้4แถวแล้วก็ขีดไว้4แถวแล้วก็ขีดไว้นะครับ แต่อันนี้เราแผ่นนี้เราจะทำเป็น4ชนิด เพราะว่าเรามีต้น เมล็ดผักทั้งหมด4ชนิดนะครับ เราจะใส่ในแผ่นนี้เลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ เดี๋ยวเรา ทำเป็นแนวทางนะครับ แล้วก็มา ติดตามตอนที่ว่าเรา เพาะแล้วก่อนที่เราจะไปนำรับแสงนะครับเนาะ แล้วเราก็จะมาดูช่วงที่เราเอาไป รับแสง นะครับจนถึงขั้นตอนที่เราให้ปุ๋ยกับ ต้นกล้าของเราเลยนะครับเนาะ เสร็จแล้วพอให้ปุ๋ยเสร็จแล้วก็จะไม่มีอะไรแล้วก็คือเราก็จะเลี้ยงไปถึงจนถึงแบบ ใบจริงเขาสมบูรณ์นะครับ จนถึง ก็กะระยะเอานะครับสามารถที่จะลงปลูกในถ้วยปลูกเราได้ เนี่ยในคลิปชุดนี้นะเราจะ ติดตามไปจนถึงการให้ปุ๋ยกับ ต้นกล้าเรานะครับเนาะ พอถึงการให้ปุ๋ยเสร็จแล้วก็เลี้ยงต่อตอนนั้นก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็เพียงแค่เลี้ยงต่อให้เขาสมบูรณ์แข็งแรงก็ไปลง ปลูกในกล่องแค่นั้นเองครับเนาะ มาคราวนี้เดี๋ยวคลิปจะยาวนะครับ เรามา เตรียมถาดเสร็จแล้วเราก็จะต้องมานวดนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราไปนวด แผ่นฟองน้ำเสร็จเราจะมาให้ทุกท่านได้ชมอีกทีนึงครับ มาครับ มานะครับ เรานวดน้ำเสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนการนวดน้ำก็คือเราเอาแผ่นฟองน้ำไปกดใส่น้ำไล่อากาศออกให้หมดนะครับเนาะ ให้ค่อยๆกดนะครับ ไล่จนแบบไม่มีฟองอากาศอยู่ในแผ่นฟองน้ำเลยนะครับเนาะ ค่อยๆไล่ไล่ถ้ากดแรงเราไล่แรงมันก็จะขาดนะครับ ค่อยๆกดค่อยๆไล่นะครับ จนให้ไม่มีอากาศในฟองน้ำนะครับเนาะ ว่าเราป้องกันเรียกว่าน้ำมันจะไม่ซึมมาถึงต้นกล้าเราหรือเม็ดผักเรานะครับเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูครับ นี่นะครับ เราได้ฟองน้ำแล้วนะครับ ก็นี่นะก็จะมีน้ำนะครับเนาะ ตอนนี้เราจะนำเมล็ดผักมาใส่นี้เรายังไม่ใส่น้ำนะครับ คือตอนนี้เราเพาะเราเอาแค่น้ำที่มันติดมากับฟองน้ำเฉยนะครับเนาะนี่นะครับเนาะไม่แห้งมากไม่เปียกมาก ไม่ต้องเปียกไม่ต้องแฉะมากแค่นี้นะครับเนาะอันนี้ก็คือขอบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นวิธีการของทางเพจเรานะครับเนาะทางบ้านสวนเรานะครับมันอยู่ที่ความสะดวกอยู่ที่ความถนัดของแต่ละท่านนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ตายตัวนะครับ มันมีหลายสูตรมีหลายอย่างมากเลยนะครับ นี่ก็คือของเราจะเน้นแบบนี้นะครับ ก็คือถนัดแบบนี้นะครับเนาะมีวิธีการของเราก็จะมีเอาเมล็ดนะครับ เราจะมีการทำเพาะแบบนี้สองแบบนะครับ แบบที่เอาเมล็ดแบบนี้หย่อนลงไปในฟองน้ำเลย กับแบบอีกแบบหนึ่งก็คือเราเพาะกับพีทมอสสมมุตินะครับเนาะสมมติว่าเรามีเมล็ดแบบนี้นะครับเนาะเราเพาะใส่พีทมอสเสร็จแล้ว แล้วก็เมล็ดงอกขึ้นมาประมาณวันหรือ2วัน เราก็จะเอาต้นกล้าตัวนั้นมาย้ายลงในแผ่นฟองน้ำอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งครับ แต่ว่าเราจะมาใช้วันนี้เราจะมาใช้สูตรนี้ครับเอาเมล็ดลงนี้เลยนะครับ สูตรนั้นก็จะเป็นสูตรแบบว่าบางทีเรามีความจำเป็นต้องใช้ต้นกล้าที่เราเพาะลงดินแล้วนะครับ แบบนั้นจะค่อนข้างจะซับซ้อนยุ่งยากหน่อย แล้วก็ระมัดระวังมากที่สุดเลยนะครับเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเราทำดีแบบตัวนั้นอ่ะมันจะเหมือนต้นกล้ามันจะเร็วนะครับเนาะมาคราวนี้เราจะมาดูนะครับว่า ต่อไปเราจะมานำต้นกล้าเขี่ยหย่อนลงในแผ่นฟองน้ำยังไงนะครับเนาะนี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาเมล็ดผักที่เราแช่ไว้นะครับเนาะเราเทน้ำออกนะครับรินน้ำออกเทน้ำออกนะครับเนาะ นี่นะครับ ก็จะเหลือแต่เมล็ดผักเมล็ดต้นกล้านะครับเนาะ ทีนี้เราก็จะเลือกนี่ส่องไฟนะครับ ก็จะเลือกเอาเมล็ด ต้นกล้าเนี่ยนะครับเนาะ ใส่แบบนี้นะครับ เราก็จะเลือกต้นที่สมบูรณ์หรือว่ามีราก แข็งแรงมีรากยาวที่สุดนะครับ นี่นะครับ เราเป็นไม่ได้เราต้องเลือก ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะ ต้นกล้าของเราเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะ แก้ไขได้เลยนะครับ เวลาเราย้ายลงไปแล้วนะครับ ต้องเลือกต้นที่สมบูรณ์และแข็งแรงที่สุดนะครับเนาะ เมื่อกี้เรา mark ไปเมื่อกี้มันน่าจะอยู่คนละทางนะครับกลับทาง ไม่เป็นไรเรามา mark ใหม่นะครับ1 2 3นี่คือชนิดหนึ่งแบ่งครึ่งตัวนี้1 1 2 3นี่คือแบ่งครึ่งตัวนี้ สี่ชนิดนะครับ ทีนี้เรา ฝั่งนี้เราปลูกหอมอิตาลีนะครับเนาะ เราก็จะเป็น เขียนไว้ตรงนี้ mark ไว้หน่อยนะครับ ว่าเป็นอะไรนะครับเนาะ เขียนเป็นตัวย่อไว้นะครับ แล้วก็วันที่เราปลูก สี่ชนิดพร้อมกันนะครับ 28/1 ทับ68นี่นะครับ ทีนี้เราก็จะมาย้ายเลยนะครับเนาะ ปึ๊บ วิธีการก็ไม่ยากนะครับ3แถวนี้นะครับ แล้วก็เลือกต้นที่มี รากยาวๆนะครับแบบนี้ ค่อยๆนะครับมันต้องใช้ความ มือเบาๆมากนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ละเราจะเอาปลายรากนี้ครับทิ่มลงนะครับ ในช่องของฟองน้ำ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ แค่นี้เองนะครับ จะมีทั้งหมด3แถวนะครับแล้วก็ต้อง เอานี้ลงทิ่มลงนะครับ ตรงกลางของ ก้อนฟองน้ำนะครับที่เขาแบ่งมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องทิ่มลงลึกนะครับเพราะว่า เดี๋ยวเมล็ดเนี่ยมันจะทำให้เน่านะครับ ค่อยๆเขี่ยทิ่มแบบนี้นะครับต้องนิ่งๆใจเย็นๆนะครับ ก็จะเอาเมล็ดที่งอกนะครับ นี่ ที่แบบออกรากงอกแล้วนะครับเนาะ นี่ประมาณนี้ อันนี้เราได้ 4 ชนิด เราจะได้ 3 แถวแล้วก็ไล่ลงมานี่นะครับ ขยายให้ดูนะครับ นี่ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาย้ายให้เสร็จนะครับ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปแล้วเราก็จะมาปิด ครอบฝาพลาสติกอีกทีนึงครับเนาะ แบบนี้นะครับ คือว่าสมมุติว่าเราย้ายเสร็จแล้วก็จะมาครอบ ปิดแบบนี้ ยังไม่ใส่น้ำนะครับ ปิดไปแบบนี้สักหนึ่งวัน นะครับ 1 วัน 1 คืน ต้องมาเปิดดูนะครับ อย่าให้เขายืดนะครับ ตอนนี้เราจะเก็บความชื้นให้กับต้นผักหรือเมล็ดผักเรานะครับ เก็บความชื้นไม่ให้หน้า เมล็ดเนี่ยมันแห้งนะครับเนาะ แต่จริงๆแล้วก็คือเราต้องมาเปิดดูแล้วก็ถ้ามันแห้งก็ต้องฉีดน้ำพรมน้ำด้วย ด้วยสเปรย์ด้วยนะครับเนาะ แต่นี้เราก็จะครอบไว้ด้วยเพื่อป้องกันการแห้ง มาเรามาย้ายให้เสร็จนะขั้นตอนต่อไปจะทำให้ดูนะครับ นะครับ เราก็ เขี่ยเมล็ดผักเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาพาชมนะครับว่า ลักษณะเขี่ยเสร็จแล้วเป็นยังไงนะครับเนาะ นี่นะครับ เราเขี่ยเรียบร้อยแล้วนะก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะไม่เอา ลงลึกมากนะครับ แค่ ให้ โผล่ขึ้นมานิดนึงครับประมาณนี้ นี่ก็ ทั้งหมด4ชนิดนะครับ ก็จะมีเขียน บันทึกนะครับ บันทึกวันกระตุ้นเมล็ดหรือวันเพาะ ครับ ก็เขียน เมล็ดผักชื่อย่อไว้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความเข้าใจของเราครับอันนี้จะเป็นหอมอิตาลี อันนี้จะเป็นเรดโอ๊คครับ อันนี้ก็จะเป็น cos เขียวแต่ว่าเป็น mini cos cos เขียว mini cos แล้วก็ butterhead เขียวนะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้เราก็จะเอาไว้ในที่ร่ม สำหรับของเราก็จะมี นี่นะครับ มีภาชนะอะไรก็ได้นะครับ ที่ปิดให้เมล็ดเราเนี่ยนะครับ มันถูก อากาศหรือว่ามีความมืดนิดนึงนะครับ ให้ถูกอากาศหรือว่าลมน้อยที่สุดนะครับ แล้วก็ให้มี ผมคิดว่าให้มีความมืดนะครับ นิดนึง อันนี้ก็จะ สักประมาณ1วันนะเราจะมาดูอีกทีนึงว่า จะเป็นยังไงครับ เรายังไม่เติมน้ำเข้าไปนะครับ ให้มากนะครับ แค่เรา ไล่อากาศแล้วก็ให้น้ำเข้าไปอยู่ในฟองน้ำ แค่นั้นนะครับนะเราไม่ได้เติมน้ำนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยยังไม่ได้เติมนะครับ ตอนนี้ ระยะตอนนี้เราก็จะเลี้ยงไปสักประมาณ 1 วันหรือ 2 วันต้องมาเปิดดูนะครับ เปิดดูว่า ข้างหน้า เมล็ดเราเนี่ยแห้งหรือเปล่านะครับ ถ้าแห้งก็ต้องฉีดน้ำไว้นะครับ แล้วก็ดูว่ามันงอกขึ้นมา สูงมาก สูงเท่าไหร่นะครับ งอกขึ้นมาอย่าให้สูงมากนะครับ เพราะว่ามันจะยืด ถ้าเราคำนวณอยู่ประมาณ1วันก็น่าจะ1วันก็น่าจะพอดีนะครับ เสร็จแล้วพอ เมล็ดนะครับ พอเมล็ดเนี่ย นะครับ เริ่มมีสีเขียวๆแล้วก็ เหมือนเริ่มมีใบกำลังจะแตกขึ้นนะครับเนาะ เราก็เปิดฝานี้เลยครับ เปิดฝานี้ออกมา แต่เราเอาไว้ในที่ร่มก่อนนะครับ ให้มีแสง ที่ร่มที่มีหลังคาที่มีแสง ยังไม่ใช่แดดอ่อนนะครับ อันนี้พอ มีสีเขียวมันก็จะเริ่มสูงขึ้นมานิดนึงอ่ะสีเขียวนะครับ มี อันเนี้ย ใบนี้เริ่มเขียวแล้วก็เปลือกของเมล็ดก็จะเริ่มหลุดออกเนี่ยประมาณนี้นะครับ หรือถ้ายังไม่หลุดมันก็จะขึ้นมานิดนึงแล้วก็จะมีสีเขียว เปิดฝาออกนะครับ แล้วก็ฉีดน้ำพรมน้ำนะครับ ยังไม่ได้ใส่น้ำเข้าไปใน อันนี้นะครับ ถาดนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับ ฉีดน้ำพรมให้ความชื้นเฉยๆครับ เราจะใส่น้ำเข้าไปก็ต่อเมื่อเขานี่จะเริ่ม มีใบเลี้ยงแล้วนะครับ เริ่มมีใบเลี้ยง พอมีใบเลี้ยงไปสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณ ก็ดูเอานะครับกะเอาประมาณ 3-4 วันนะครับใบเลี้ยงเริ่มโตแล้วก็จะเริ่มจะออกใบจริง นะครับ ระยะนั้นเราจะเติมปุ๋ยอ่อนๆให้ นะครับ แล้วก็ใส่ พอมีใบเลี้ยงปุ๊บแล้วก็เลี้ยงน้ำขึ้นไป ใส่น้ำขึ้นมาประมาณครึ่งฟองน้ำ เสร็จแล้วก็พอใบจริงเริ่มจะมาแล้ว ก็เอาปุ๋ยอ่อนๆใส่ไปแล้วก็เลี้ยงน้ำไม่ต้องสูงก็ได้นะครับ เลี้ยงน้ำ อาจจะ ครึ่งหนึ่งของฟองน้ำเหมือนเดิมเพราะว่าน้ำมันอาจจะยุบลงไป ครับอันนี้ก็จะประมาณนั้น เสร็จแล้วก็จะเลี้ยงต่อเลยครับ พอเลี้ยงต่อเสร็จปุ๊บ เลี้ยงต่อไปอีกจนใบจริงเนี่ย เริ่มโตเนี่ยมัน น้ำปุ๋ยเนี่ยต้องเติมขึ้นมาครับ ให้ ถึงสุดฟองน้ำเลยก็ได้นะครับ แต่เป็นปุ๋ยอ่อนนะครับ ปุ๋ยที่ไม่เข้มมากนะครับปุ๋ยอ่อน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู ระยะต่อไปที่เราจะมาดู เมล็ดหลังจากที่เราเปิดแล้วนะครับเนาะ ว่า จะเป็นยังไงนะครับเนาะอีกประมาณ1วันนะครับเดี๋ยวเรามาดู ต่อในคลิปนี้ชุดนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตามเมล็ดผักเรานะครับ วันนี้ครบ1วัน1คืนแล้วนะครับ ที่เราเขี่ยเมล็ดแล้วก็ครอบไว้นะครับ ดูซิจะเป็นยังไง เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเปิดให้เขารับแสงนะครับนี่ ขึ้นมาประมาณนี้นะครับ เริ่มเห็นสีเขียวนิดๆนะครับ เราก็จะเปิดให้เขารับแสงสักประมาณ1วันนะครับ เสร็จแล้วก็เอาออกรับแดดนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ได้แล้วนะครับ จริงๆมันยาวนิดนึงครับ เราเปิดรับก่อนนี้ก็ได้นะครับ ประมาณ ครึ่งวันก็ได้นะครับ ขนาดนี้ กล่องหนึ่งเป็นยังไงบ้าง อ๋อพอดี เท่ากันครับ โอเคครับ เปิดให้เขารับแสงก่อนนะครับ ไม่ร้อนนะครับ คือให้มีแสงปกตินะครับ อีกประมาณ1วันหรือครึ่งวัน แล้วก็เอาออกรับแดดนะครับ แดดอ่อน แดดที่มีการพรางแสงก็ดีนะครับ โอเคนะครับ ติดตามต่อนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอีก เทคนิคหนึ่งนะครับ รวมไว้ในชุดวิดีโอในเรื่องของการ เตรียมต้นกล้าน้ำนะครับ ในการเพาะต้นกล้าน้ำของเรา วันนี้ก็จะมาอีกเทคนิค มาตรฐานสากลที่ส่วนมากก็จะใช้กันนะครับ อันนี้ก็คือเมล็ดที่เรา กระตุ้นไว้แล้วนะครับ แล้วก็ พอเรากระตุ้นเสร็จแล้วแล้วก็มีการ อบ เมล็ดไว้นะครับ ก็รวม อบเมล็ดไว้2วันนะครับ กระตุ้นไว้1วันนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา อบให้เมล็ดเขาได้รับความชื้นนะครับนี่ เรียงเมล็ดให้ไปในทางเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็นการส่วนของการสร้าง ทิศทางของรากไว้นะครับ ใส่กระดาษทิชชู่ไว้แบบนี้นะครับเนาะ นี่เสร็จแล้วก็เราก็จะมาย้ายลงใน ฟองน้ำนะครับ ที่เราเตรียมที่เรา ไล่อากาศออกแล้วก็ใส่น้ำไว้ปริมาณหนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับ พร้อมแล้วนะครับ3วัน รากมันจะยาวเกินนะครับ เราต้องรีบย้าย นะครับ ทีนี้เรา ลูกค้าได้สั่งเรามาเป็น4ชนิดนะครับ ก็ในหนึ่งถาด อันนี้ก็ทำให้พิเศษนะครับ4ชนิดก็ แบ่งสัดส่วนนะครับ แล้วก็มาร์กไว้นะครับ เป็น ชนิดของผักแล้วก็วันที่กระตุ้นวันที่ในการเพาะนะครับ เริ่มกระตุ้น อันนี้ก็จะ1ชนิดก็จะ3ช่องนะครับ3ต้นนะครับนี่แล้วก็3ต้นลงมานี่เลย ปึ๊บ นี่ก็3ต้นลงมานะครับ มาร์กไว้คร่าวๆ3ต้น เวลาเราย้ายจะได้ไม่งงครับ ครับนี่ก็จะมีต้นกล้าเมล็ดผักที่เราเตรียมไว้นะครับ4ชนิด อันนี้ก็จะเป็น green cos นะครับ อันนี้ก็เป็นฟิลเล่ แล้วก็ green rabbit นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น red oak นะครับ เราก็จะมาย้ายเหมือนกันนะครับ กับการย้าย ลงใน แผ่นฟองน้ำที่เป็นเมล็ด แต่มันก็จะยุ่งยากตรงที่ ตรงนี้มันมีรากแล้วนะครับ เราต้องค่อยๆย้าย มาเราจะมาลองย้ายดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกเราต้องเลือก ต้นกล้าหรือเมล็ดที่สมบูรณ์ก่อนนะครับ นี่เขาจะค่อนข้าง ยากนิดนึงนะเพราะว่ามือเดียว สมมติเราได้แล้วนะครับนี่เราได้ต้นกล้าตัวนี้ตัวแรกนะครับตัวนี้ก็สมบูรณ์ ได้มาแล้วครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยปึ๊บ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่ได้มาแล้วนะครับ เราก็จะมาย้ายใส่นะครับ ตัวนี้เป็น red oak เป็นช่องแรก นะครับ ต้องใช้อุปกรณ์นิดนึงครับนี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ นี่ขออนุญาตนะครับมือเดียวนะครับ กล้องก็จะหลุด แล้วก็จะมีการหาตำแหน่งตรงกลางของ ฟองน้ำนี่นะครับ เราจะเขี่ยลงไปอาจจะใช้ ต้องระมัดระวังนิดนึงครับเนี่ย จริงๆวันสองวันน่าจะได้นะครับ ในการย้าย อันนี้รู้สึกจะยาวไปนิดนึงละ นะ นี่ ใส่ลงไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ได้แล้วครับหนึ่งต้น เอาใบเลี้ยงขึ้นมาโผล่มานะครับ บนฟองน้ำนิดนึงครับ อย่าให้จุ่มลงไปนะครับ เพราะว่าเราจะต้องเติมน้ำ ในอีกสักวันสองวันก็จะเติมน้ำขึ้นมา ครึ่งหนึ่งเติมขึ้นมาเรื่อยจนถึง ริมขอบ ฟองน้ำนี้นะครับ นี่นะครับเป็น อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่มาแนะนำวันนี้นะครับ นี่ก็เป็นรหัสย่อของทางเพจเราเนาะ RO Oak นะครับ Oak แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นประเภทสีเขาเป็น Red Oak นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณท่านครับ แล้วก็จะไปส่วน ท่อนหนึ่งไปเป็นชุดเลยนะครับ ชุดนี้การเตรียมต้นกล้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาติดตามต่อนะครับ ต้นกล้าของเรานะครับ ต้นกล้าน้ำนะครับ หลังจากนั้น ที่เราเปิดรับแสงแล้วเราก็เอามารับแดดนะครับ ของเราเปิดรับแสงไว้ครึ่งวันนะครับ เพราะว่า ดูอาการแล้วต้นกล้ามันจะยืดนะครับ ก็เลย รีบเอามารับแสงนะครับ แสงก็พรางแสงได้ก็ดีนะครับ ของเราก็เลยพรางหน่อยนึงนะครับ พรางเงาของไม้กับ ผ้ายางนะครับ หลังจากที่เราเอามารับแสงนะครับ เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปด้วยนะครับ สักประมาณครึ่ง หรือเท่ากับแผ่นฟองน้ำนะครับ ของเราก็จะเติมประมาณนี้นะครับเนาะ ยังไม่เติมให้ลอยนะครับ ยังไม่เติมให้ลอย ยังเติมแค่นี้ แค่สักประมาณเนี่ย ประมาณครึ่งหนึ่งของฟองน้ำ หรือว่าเท่ากับฟองน้ำก็ได้ครับ ยังไม่ลอยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะทำให้ต้นเรามันได้รับน้ำเกินไปนะครับ อันนี้เป็นวิธีการของเรานะครับเนาะ ส่วนของท่านอื่นยังไงก็แล้วแต่ท่านจะสะดวกนะครับเนาะ อันนี้เป็นช่วงนี้ยังเป็นน้ำเปล่าอยู่นะครับ เดี๋ยวพอใบเลี้ยงเขาสมบูรณ์แล้วนะครับ ใบเลี้ยงเขาสมบูรณ์แล้ว เริ่มจะออกใบจริงนะครับ เราถึงจะเติมน้ำปุ๋ยนะครับ เทน้ำเปล่าออกหมดเลยนะครับ แล้วก็ละลายน้ำปุ๋ยใส่แบบเจือจางนะครับ ใส่แทนน้ำเปล่า ก็ปริมาณก็ไม่เกินฟองน้ำเหมือนกันครับ ยังไม่เกินนะครับ ตอนนี้ยังไม่เกิน คือให้เขาอยู่ประมาณเนี้ยฟองน้ำนะครับ ตอนให้ปุ๋ยนะครับ ส่วนช่วงที่อนุบาลที่เขามีใบจริงแล้วอนุบาลแล้ว ตอนนั้นจะน้ำปล่อยลอยน้ำเลยนะครับ ปล่อยให้รากยาวเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาติดตามต่อนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นคลิปต่อเนื่องนะครับ มาติดตามต้นกล้าผักของเรานะครับ ก็อันนี้ก็คือต้นกล้าที่เราเลี้ยงแดดไว้ที่แรกนะครับ ที่มีใบเลี้ยง ต่อจากนั้นเราก็ย้ายมารับแดดนะครับ แล้วก็เขามีใบจริงแล้วเขาเริ่มมีใบจริงแล้ว เราก็ต้องเลี้ยงปุ๋ยด้วยนะครับ เนี่ยใส่ปุ๋ยอ่อนนะครับ ก็นับจากการแช่เมล็ดก็น่าจะประมาณ10กว่าวันแล้วครับเนี่ยครับ เริ่มมีใบจริงออกมาแล้วนะครับ ต่อจากนี้นะครับ เราก็จะเลี้ยงต่อไปเรื่อยๆนะครับนะ เราอาจจะใช้สถานที่เดิมในการเลี้ยงต่อก็ได้นะครับ หรือบางท่านนะครับ บางท่านก็อาจจะมีการย้ายนะครับ ย้ายต้นกล้านี่เป็นการแยกต้นใครต้นมันนะครับ ย้ายออกไปเป็นอนุบาลอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็นอนุบาล2อันนี้เขาจะเรียกว่าอนุบาล1นะครับ หรืออนุบาลช่วงแรก ใช้ปุ๋ยอ่อนนะครับ พออนุบาล2ก็จะเพิ่มปุ๋ยนะครับ เพิ่มความเข้มข้นของปุ๋ยขึ้นนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็สังเกต ใช้วิธีการสังเกตเอานะครับ หรือท่านจะนับวันก็ได้นะครับเนาะ นับวันก็ประมาณ 30 วัน ตั้งแต่เราแช่เมล็ดนะครับ ก็จะไปลงกล่องปลูกนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นช่องปลูกแบบนี้นะครับ แต่อันนี้ก็เราอนุบาลไปก่อนนะครับ อนุบาลไปถึงช่วงดูสักใบเลี้ยงประมาณสัก 2 เซนนะครับ 2 เซนกว่าๆนะครับ ก็สามารถที่จะปลูกได้นะครับเนาะ คลิปนี้นะครับมาแนะนำเป็นชุดเลยนะครับ เป็นชุดตั้งแต่เริ่มต้นในการแช่เมล็ด แล้วก็ย้ายเมล็ด แล้วก็เลี้ยงนะครับ เลี้ยงจนถึง อันนี้ก็คือเลี้ยงต่อไปเลย คลิปนี้ชุดนี้ก็เป็นสุดท้ายนะครับเนาะ จะเลี้ยงต่อไปจนถึงใบเลี้ยงใบจริง ประมาณ 2 เซนถึง 3 เซนนะครับ มีใบจริงแล้ว รากยาวแล้วเราก็ย้ายปลูกนะครับเนาะ อันนั้นก็สังเกตเอานะครับ ไม่งั้นก็นับวันเอานะครับ คลิปนี้ก็ชุดนี้ก็ขอปิดคลิปเท่านี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ บางต้นมันอาจจะมียืดนะครับ แบบนี้ ช่วงแรกมันออกมารับแสงน้อย แสงช้านะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ